บรรดาท่านพระพ,พิสุสมเณีทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ใกล้จะเจริญพระกรรมฐานแล้วเป็นเวลา19บเนาฬกาสสบนาทีเศษแต่ว่าก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานก็ขอฟังเรื่องบุคคลตัวอย่างสิก่อน แต่ก่อนที่จะพูดถึงว่าคนตัวอย่างก็จะขอให้สติกำบรรดาเพื่อนสาธมิกาทั้งหลายเพราะว่าหลายท่านเลยกันทั้งหมดเพราะว่าขอให้ใช้คาว่าทั้งหมดด้วยว่า <c oughs> วันนี้มีโอกาสคือว่างจากการรับแขกนิดหน่อยได้มีโอกาสเดินไปตรวจสถานที่ เห็นบรรดาพิสุทธ์สมณีหลายท่านทำกิจการงานการทำหน้าที่ของตอนที่ะพึงทำารืยว่าทุกคนทำตามความสามารถที่พึงทำได้โดยที่ผมไม่ได้ใช้ให้ท่านทำแต่ว่าทุกท่านทำด้วยความเต็มใจและด้วยศรัทธาอันนี้เป็นเครื่องหน้าโมทนาอย่างยิ่ง เพราะว่าการบริหารวัดการสร้างเสริมการตกแต่งวัดให้ดีอย่างนี้ท่านจัดว่าเป็นมหากุศลเพราะว่าเป็นกุศลนี้เนื่องด้วยวิหารทานผมขออนมโมธนาในความดีของทุกท่านที่ต่างคนต่างทำงานตามหน้าที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานสร้างวัดแต่เป็นงานส่วนอื่น ที่เป็นปัจยัยให้วัดมีความเจริญรุ่งเรืองก็ขอนโมทนาแต่ทว่าเมื่อคืนนี้ที่แล้วมาออกเดินตรวจภูมิประเทศคือสถานที่ไปพบบางท่านเข้าออกประตูปิดดังเกินไปคือ <c oughs> เวลาปิดเปิดใช้เสียงดังบ้าง บางท่านก็ไปทำงานเข้าในเวลากลางคืนเพราะเวลาที่เขาต้องการความสงัดกิจการที่ตปนที่ทำอย่างนี้มันเป็นการขาดทุนผมยังไม่ถึงกับติท่านแต่ว่าขอติงไว้ให้หนายไว้ว่าเวลาที่เขาจะเจริญสมถกรรมาฐานมิปัสนากรรมาฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน ไม่ควรจะใช้เสียงเลยเพราะว่าเราทราบไม่ได้ว่าการเจริญกับมธรรมะกรรมฐานมิปัสนากรรมฐานของท่านใดจะใช้เวลาเท่าไร่จงอย่าคิดว่าท่านจะทำกันแค่ครึ่งชั่วโมงหรือสิบนาที30นาทีห้สนาทีหนึ่งชั่วโมงบางท่านก็อาจจะใช้อารมณ์ตลอดคืนก็ได้ก่อนจะหลับ ดะงนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาพิสุทธิ์สมณีทั้งหลายในเวลากลางคืนควรจะงดเสียงเสเด็จขาดสำหรับทางร้านค้าที่จะฟังวิทยุก็ขอให้ฟังกันแต่เสียงเบาๆพอฟังกันเฉพาะในบริเวณที่นั่งกใกล้ได้ยินในโปรดอย่าให้เสียงไปรบกวนพระหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่กำลังเจริญพระกรรมฐาน เพราะว่ากิจการงานอย่างนี้เป็นเรื่องการขาดทุนอย่างลิงเพราะว่าการเจริญกรรมฐานเป็นมหากุศลแต่การสร้างเสียงรบก,กวนก็เป็นมหาอกุศลเหมือนกันท่านที่เจริญกรรมฐานมีบุญใหญ่แต่การส่งเสียงรบก,กวนนเป็นบาปใหญ่ฉะนั้นขอททนาหลายจงอย่าทำเพราะมันขาดทุน ตอนนี้ไปผมขอเล่าเรื่องของผมสรุปเมื่อคืนที่แล้วสรุปมาในตอนต้นนี่สำหรับตอนหลังที่เวลาที่ผมตายลงไปหรือว่าเกือบตายก็ดีผมม,มีอารมณ์ใจมีความสุขทั้งทั้งที่ร่างกายที่เขาเรียกกันว่ามีทุกขเวทนาอย่างสาหาัส ซึ่งท่านทั้งหลายจะเห็นว่าก่อนจะตายแต่ละครั้งอาการมันก็บีบคั้นทุกอย่างอย่างอาการอื่ดก็ดีเสียดก็ดีแน่นจุกตนอกคนมาเกือบจะให้ใจไม่ออกจึงก็ทั้งนอนไม่ได้อาการอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่ามันเป็นอาการปกติหรือว่าเป็นอาการที่ทรมานอย่างยิ่ง ขอ้ท่านหลายช่วยกันวิชินิชวินิช,ชัยเอาเนื้อการอีกประการหนึ่งอีกตอนหนึ่งนี้เมื่อปีพศ .2512 นั่นก็เพราะอาศัยความร้อนเผาผลาญจึงกระทั่งกำลังกายทนไม่ไหวทรงตัวอยู่ไม่ได้อยู่ในงานไม่ได้เดี๋ยวไปช่วยงานพระครวิชาญชัยคุณ ต้องรีบกลับเพราะรู้สึกวันหน้ามันมืดเวียนทิ่สะใจวิวอารมณ์ใจสันนิษเกือบจะทรงตัวไม่ไหวคือนนั่งก็ไม่เป็นสุขยืนก็ไม่เป็นสุขนอยก็ไม่เป็นสุขเรื่องเดินไม่ต้องพูดกันเดินมากว่าจะลงเรือหางยาวได้รู้สึกว่ามันวิวใกล้จะลมหลายครั้ง แต่ก็พยายามเอากําลังใจเข้าไปควบคุมไว้ทรงกายไม่บอกใครว่าป่วยอาการอย่างนี้ท่านเห็นว่ามันเป็นอาการของความสุขหรือว่าเป็นอาการของความทุกข์ท่านเห็นว่ามันทุกข์มากหรือว่าทุกข์น้อยแต่ความจริงสำหรับผม มีความรู้สึกว่าทุกขเวทนามันบีบคั้นร่างกายมากและมาตอนสุดท้ายเมื่อปีพศ2515ปีนี้เป็นปีสำคัญเพราะว่าเป็นปีครบ12ปีตามกำหนดที่สัญญากันไว้ ว่าท่านจะถามว่าผมสัญญากับใครถ้าผมบอกไปท่านอาจจะเห็นว่าผมเพ้อเจอเหลวไหลก็ได้แต่ผมก็บกจะบอกกับท่านเพราะการอย่างนั้นหรือว่าวาระน้ำจิตอย่างนั้นสักวันหนึ่งถ้าท่านนั้นหลายไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในกิจในการที่รับคำแนะนำสั่งสอน แ่ว่าการแนะนำสั่งสอนของเรานี่สอนมากเกินไปสอนเสียทุกอย่างซึ่งผมคิดว่าคงไม่มีสำนักไหนเขาทำกันแบบนี้แต่ทั้งนี้ผมก็ถือว่าถ้าทำใดที่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินศสีมีอยู่เพียงใดที่สอนนี่มันก็ยังไม่ถึงแปดหมื่นสี่พันรรมคัน เราก็ว่ากันแตยเฉพาะในด้านปฏิบัติผมไม่มีนิสัยปกปิดวิชาความรู้ใดๆ <c oughs> สิ่งใดทุกอย่างถ้าท่านสามารถจะพึงรับได้ผมพร้อมจะให้ถ้าได้ว่าถ้าท่านรับไม่ได้ก็ไม่รู้จะให้ยังไงาการรับจะพึงรับได้แน่นก็คือหนึ่งมีจรณะสิบห้าครบถ้วน สองมีบารมีสิครบท่วนสม,มีอิธิบาทสี่ครบท่วนเนกสีมีพรหมีหารสี่ครบท่วนหรักละ,ละกะติอากติสี่ครบท่วน 6. อะไรดีพยายามคมนิวรจะให้เป็นเจ้าของหัวใจเจด มีอารมณ์รักในอริยสัจท้งสี่สร้างความเข้าใจในอริยสัจท้งสี่ถ้าอารมณ์ของท่านนัหลายทรงได้อย่างนี้ <c oughs> ผมก็คิดว่าความรู้ความสามารถที่ผมได้มาเล็กน้อยในพระพุทธศาสนาท่านทั้งหลายก็สามารถจะรับไว้ในหมด แต่ความจริงความรู้ความสามารถของผมนี่ไม่มีอะไรมากเลยสิ่งที่จะพึงได้มาในพุทธศาสนาก็คงจะเป็นหยดหยดหนึ่งหนในไหลพันล้านหยดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีแต่ถึงก็นั้นก็ดีก็ไปที่นาสิดดยว่ายังไม่มีใครสามารถจะรับภาระนี้ได้หมด แต่ถึงกระไรก็ดีก็มีหลายท่านที่ตั้งใจจริงมีการเสียสละทุกอย่างตั้งกำลังกายกำลังความคิดกำลังทรัพย์มีสันโดษตัดโลภความโลภพยายามละตัดโรคคัโทสะโทสะความโกรธ ศาสโมหะความหลงซึ่งเป็นจริยาที่คล้ายคลึงก,กันกับผมที่ปฏิบัติมาในเบื้องตน้นคิดว่าท่านหลายเหล่านี้ก็คงจะรับเอาไปได้แต่ผมก็จะพยายามทุกอย่างที่มีอยู่ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าท่านผู้ใดมีความสามารถแต่ผมจะไม่เลือกบุคคล ถ้าให้ก็ให้ทุกคนแต่ใครรับได้คนนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นปัจจัยผมเบาใจอย่างยิ่งเพราะว่าคุณสมบัติที่ได้มนิดหนึ่งในพระพุทธศาสนาอยากจะให้ท่านทั้งหลายรับไปให้หมดและยิ่งรับมาจากที่อื่นดีกว่าผมผมจะพอใจอย่างยิ่งเพราะทั้งนี้จะได้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา นี้มาวากันต่อไปถ้าอาการตายครั้งอาการจะตายครั้งที่สุดท้ายครั้งที่หกอ่ครั้งที่ห้าสินะมันเป็นทุกขเวทนาอย่างสาหัสคื่อว่านับตั้งแต่ปีพศอสอส2509เป็นต้นมาผมถูกอาการบีบคั้นในโรคทางกระเพาะอาหารและลำไส้ จะฉันอะไรจะบริโภคอะไรก็ตามมันก็จุกมันก็เสียดอาการจุกเสียดนี่มันมีทุกวันบางวันก็มากบางวันก็น้อยบางวันก็ทั้งลุกไม่ขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งผมมีอาการหนักจนกระทั่งลุกไม่ขึ้นแต่มีแขกท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านนำคนมาจากพิสุนโลก ท่านมาหาผมลุกจากที่นอนไม่ไหวท่านมาเรียกผมก็บอกว่าวันนี้รับแขกไม่ไหวเพราะร่างกายลุกไม่ขึ้นมันทั้งจุกทั้งเสียดผลที่ได้รับก็คือข่าวกลับมาทีหลังว่าท่านบอกว่าท่านโกรธมากหาไว้ฉีหน้าท่านท่อนอานลุสซานนำเพื่อนมาจากที่ไกลแต่ก็ไม่พยายามรับ นี่อารมณ์อย่างนี้ไม่ได้ฟังแล้วเราก็ต้องวางอาการจุจุเสียดแบบนี้มันทำลายร่างกายตลอดมาจนท่านสูบผอมฉันอาหารไม่ไหวยายฉันอาหารก็ต้องเลือกแตะเข้าไปสองสามช้อนแม้แต่ช้อนเล่ช้อนแรกวันละบางทีมันก็ไม่อยากจะกลืนแต่ก็ไม่ทราบว่าร่างกายมันทรงยอยู่ได้ยังไงการอาเจียนมีเป็นปกติ บางวันแล้วบ่อยวันที่สุดนั่งนั่งอยู่ดีๆพอลุกขึ้นมาคนหน้ามืดแล้วบางครั้งก็ไอเป็นเดือนถา้าให้หมอตรวจปรายฏว่าไม่พบโรคทั้งทั้งที่กำลังไอที่กำลังไอเจียนก็ยังมีคนมาใช้ให้ทำภารกิจของท่านวันทั้งวันและท่านผู้มานี่ก็ไม่ได้ดูอาการว่าผมป่วยหรือไม่ป่วย อาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์ใน,น,นสุดใกล้จะตายก็อาเจียนหนักอาเจียนจนงตั้งชั้นอะไรไม่ไหวแต่ได้ว่ากำลังใจของผมนั่นเราพูดเกีถึังกายเรื่องทุกขเวทนาต่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างไรเราก็รู้เนื่องเพราะเราไม่ใช่หัวหลักหัวต่อ เมื่อก็รู้ด้กันทุกคนไม่ใช่ว่าคนที่บวทมานานเคยเจริญสมณธรรมพอสมควรหรือว่าถึงแม้แต่พระอาหารหันต์เช่นพันท่านพระสชัชชิเวลาก่อนหน้าที่ท่านจะนิพพานเล็กน้อยอาการเช่นผมที่เป็นท่านเป็นเหมือนกันกันกบผม นี่ประเดี๋ยวท่านจะคิดว่าผมย่องไปเกิดทันทันทันขั้นเข้าสมัยนั้นผมเกิดแล้วเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้จากขันธวั์ในพระไตรปิฎกท่านมีอาการอย่างเดียวกับผมทุกอย่างจนกระทั่งทนไม่ไหวให้พระปณิมน์องค์สมเด็จพระดรัไตรบรมศา,าสดาสมาสัพุจ้ามาโปรด เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาให้ระ็ก,ก,กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ามีทุกขเวทนานหนักความดีที่มีอยู่เห็นจะสลายตัวเสร็จแล้วตอนนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงในทรงตรัสถามมาสชิรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณเป็นของเธอหรือหรือว่าเธอมีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณ ท่านพระอาสัชิก็กราบทูลว่าไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะเมื่อพบาสัชิตอบอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินาสียังได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอาสชิความดีของเธอยังไม่หมดเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงพยากรณ์อย่างนั้นท่านก็ชื่นใจหลังจากนั้นไม่เท่าไรทนน่านก็นิพพาน พราะว่าท่านเวลาท่านปวดท่านเสียดแต่ท่านท่านไม่ได้ผูกพันร่างกายอยู่ยังมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา <c oughs> อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอาการของร่างกายในเมื่อองค์สมเด็จไปจอมไตรตัดอย่างนั้นธรรมาปีติก็เกิด <c oughs> อารมณ์ที่เข้าไปคล้องทุกขเวทนามันกวางนี่ผมก็จะมาบอกท่ากายของผมแต่ว่าท่านจะคิดว่าผมเป็นพระราหัน์อย่างแบบ่านสัชชินะอย่าคิดอย่างนั้นจงคิดแต่เพียงว่าผมเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาเรานี่เองเพราะตั้งแต่ต้นหลังจากที่ผมตายครั้งที่สามคือที่ผมเล่าว่าระหว่างนั้น สภาวะของจิตมันเข้าไปเห็นพระนิพพานแล้วพระทก่เตือนบบบว่าเธอจงกลับไปเจริมิปัสนาญานให้ให้เข้มข้นและการที่เข้ามาในเขตนี้หมดกำลังกายก็เพราะว่าวิปัสสนาญาณอ่อนไปแต่ว่ากำลังสมาธิของเธอดี เมื่อองค์สมเด็จพระจิเนียสีตัดอย่างนั้นนี่ตามภาพในมิจฉาทิตายจะหาว่าอดอุออตริปโนสธรรมก็เชิญไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นเวลาเรื่องของความตายผมกลับมาผมทำยังไงทราบไหมท่านผมไม่พยายามนั่งหลับหูหลับตาให้มากนะักจะมีหลับบ้างก่็น,นิดหน่อยในเวลาหลับตาจเจริญเจริญธรรม ส่วนสำคัญที่สุดงานผมหนักไม่งานไหลยด้านงานโยธาที่การงานยุ่งกับการสอนงานยุ่งกับภาระเรื่องของพระมันแบกเกือบจะไม่ไหววันทั้งวันคืนทั้งคืนเรื่องของคนก็หนักแค่ก็มากร่างกายก็ไม่ดีแต่ผมก็เาเวลาทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละเอามาเป็นวิปาาัสสนาญาณ คนขึ้นมาหาผมทุกคนผมจะถามเขาว่ามีความสุขและมีความทุกข์ในความเป็นอยู่การแต่งงานมีความสุขไหมสามีเป็นยังไงพัญญาเป็นยังไงบุรเป็นยังไงแต่ทุกคนเขาก็ตอบว่ามันมีความทุกข์ผมก็จำไว้ ว่าการแต่งงานไม่เป็นเรื่องมันทุกถามทุกคนไม่มีใครตอบว่าเป็นมีความสุขคนที่ไม่มีลูกอยากจะมีลูกแต่คนที่มีลูกแล้วถามก็บอกมีลูกแต่และคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์นี้ถ้าเป็นสตรีสาวเวลาขึ้นมาหาผมผมก็ถามว่าเธอมีความสุขดีหรือร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ชอบถามถามว่าเวลาที่จะมีประจำเดือนนะ้ะมันปวดท้องไหมบางคนหน้าตาสวยสดงามมากแต่ว่าปวดเกือบทนไม่ไหวถามที่กำลังใจกิจการงานทุกอย่างความภาระที่มีอยู่เธอก็ตอบว่าทุกเธอก็ตอบว่าลำบากผมก็เอารมณ์ทางหลายเหล่านี้แหละมาเป็นเครื่องสอนใจผม ว่าคนทุกคนที่หลงอยู่ในขันห้ามันเป็นทุกข์ทานี้เวลาที่ผมพบอะไรขึ้นมาผมถือสัพจุศหนึ่งคือว่าถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ใครเข้าชมเราก็ไม่ติดในคำชมมีความรู้สึกว่าคนที่ชมนี่ตาไม่ดีเพราะผมไม่มีอะไรจะดีทำไมจะนั่มันนั่งชมกันว่าดี ถ้าไปโดนใครเขาติผมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านโดนติโดนด่ามากกว่าเราท่านดีขนาดนั้นท่านยังโดนติโดนดา่าก็ไอเรานี่มีความดีไม่ได้หนึ่งในหลายแสนล้านของท่านถ้าไมเราจะไม่โดนดา่าโดนติผมก็ใช้อารมณ์ธรรมดาถ้าทุกขเวทนามมนเกิดขึ้นผมไม่ได้สนใจมันนัก ผมถือว่ามียาบรรเทาได้ก็บรรเทาไปถ้าบรรเทาไม่ไหวมันจะตายก็ช่างเพรามันผมไม่ได้สนใจแต่การป่วยใครถามก็บอกว่าป่วยถามว่ารู้สึกในทุกขเวทนาไหมก็ต้องตอบว่ารู้รู้จนกระทั่งมีความรังเกียจร่างกายว่าร่างกายนี้มันไม่มีสภาวะแห่งความดีอะไรเลย ฉะนั้นอารมณ์ใจของผมทั้งหมดจริงจิตตั้งอยู่ในคำหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบระมสุคตส,สอนในมหาสติปัฏฐานสูตรนอกจากเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วความจริงถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอารมณ์มันก็ไม่เกาะไม่ไยกเกาะยังไงคนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่มันเป็นของธรรมดา ความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดาการมีอาการเสียดแทงเกิดทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดานินทาสรรเสริญมันเป็นของธรรมดามีกินหรือไม่มีกินมันเป็นของธรรมดาถ้ามันจะเกาะอะไรในเมื่อารมณ์ยึดธรรมดาได้แล้วผมก็เลยคิดว่าร่างกายนี้ไม่ช้ามันก็พัง มันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เป็นเรือนร่างที่กิเลสตัณหาุปออาทานและอกศิและกรรมสร้างขึ้นเราถือว่ามันกับเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวกันรร่างกายมนันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิตเท่านั้นจะพังเมื่อไรก็เชิญน,นอกจากนั้นใครจะมาบอกว่าทรัพย์สมบัติผมมีที่โน,น่นทรัพย์สมบัติมีที่นี่จะมาพูดกับผมเลย ผมสันทิษสะปฏิเสธทันทีเพเรื่องนี้ไม่ต้องพูดฉันเป็นคนไม่มีอะไรแม้แต่ร่างกายของฉันมันก็ยังจะสลายตัวทําไมจึงจะมาบอกว่าฉันมีทรัพย์อยู่ที่นั่นฉันมีทรัพย์อยู่ที่นี่นี่อารมณ์อย่างนี้มีสภาพเป็นปกติ ฉะนั้นเวลาที่มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสเพียงใดอารมใจของผมก็สบายไม่มีความเดือดร้อนเลยมีอารมณ์เป็นสุขที่ว่านี่มันเป็นธรรมดาของมันขันห้ามันจกขันห้ามันเสียดมันอาเจียนมันหวาดมันวิวรู้ไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่ว่าเถือเป็นธรรมดานี่มันจะตายแล้วก็เชิญ มันจะอยู่ก็อยู่มันจะพังก็พังช่างของมันไปถ้าจะถามว่าทรัพย์สินท่านหลายที่ก็สร้างไว้ที่มีไว้ในพระพุทธศาสนา <c oughs> นี่มันไม่ใช่สมบัติของผมนี่มันเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา <c oughs> ผมจะไปห่วงกันเรื่องอะไรอารมณ์มันก็เป็นสุขใจเป็นสุขเมื่อใจเป็นสุขแล้วร่างกายมันจะทุกข์ยังไงก็ช่างหัวมัน มันจะทุกข์ก็ทุกข์แต่ใจเป็นสุขที่ก็หมดเรื่องอารมณ์เป็นสุขจริงๆแล้วถามถ้าจะถามว่าทุกขเวทนาเบียดเบียนใช้อะไรละครับ <c oughs> ผมก็ตอบว่าผมไม่ได้เช่าฌานสมาบัติอย่างที่เขาทำกันไม่ใช่เว้นนั่งใช่อารมณ์เครียดเพื่อในการหลีกเลี่ยงทุกขเวทนาผมปล่อยใจสบ,สบายๆถือว่าเรื่องธรรมดาของมันก็ของมัน อารมณ์ใจของผมเวลานั้นก็มีว่าจับถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นศาณะาน่าคิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเสริฐกว่าเราขันห้าอย่างพังแต่ขันห้าของเราซึ่งเป็นเดนส่วนหนึ่งเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่จะทรงตัวจะได้อย่างไง พี่องค์สมเด็จพระจอมไตรมีความสุขก็เพราะจิตใจไม่ติดเจในขันห้าเพียงเท่านี้และท่านทั้งหลายใจก็มีความสุขร่างกายเครียดใจก็ไม่เครียดด้วยใจเมีอารณ์สบายสบายจนทั้งใครเขาก็มาข้างในโรติกี่คนกี่คนผมก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมด <c oughs> ไม่รู้ว่าเขามากันมาอะไรนี่ระบ,บรรดาท่านทั้งหลาย เป็นอนุว่าการที่ผมสรุปใพ้เท่านฟังก็เพื่อจะได้รู้ถึงกำลังใจที่ผมใช้อยู่ว่าผมนี่ไม่ได้ทำรรการเครียดแบบเขานั่งห้าชัช่วโมงสี่ชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่มีสำหรับผมผมใช้อารมณ์ยามปกติเป็นสมถะหรือรระวิปัสสนาใช้ใจสบายๆพอได้สุดอารม์ณใจก็เป็นสุขอะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ก็ขอระงับไว้ขอความสุขสวัสรที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจุมมีแก่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสำหรับเรื่องการตายของผมก็ขอจบลงในขั้นที่หกแต่เพียงเท่านี้